เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Demon Ultimate City นะครับผม ก็อันนี้คือที่หมีลองเล่นดูก็น่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูรที่ดีที่สุดแล้วมั้งเพราะว่าภาพสวยทุกอย่างดีหมดนะครับ ก็เออมีเปิดเซฟใหม่ตอนนี้มี ห้า เซฟนะครับ ขออนุญาตแจก tier เออเดี๋ยวก่อนครับ ใส่โค้ดก่อนกดซ้ายบนเลย กดคำว่าโค้ดครับ แจกประมาณร้อยโล สามารถรีหาได้ ตัวที่ควรรีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเลยแล้วกันนะ ก็หมีคิดว่าเป็นในนี่ครับ เออเคียวจูโร่ เพราะว่าภาคนี้มันปั้นง่ายนะ ภาคนี้เราเปิดจากตู้ได้แล้วก็เติมเงินนิดๆหน่อยๆครับ ก็สามารถทำดาวเต็มได้เลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น tier ให้ดูนะครับ นี่ เอส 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 เป็นตัวเติมกับ S บวกเป็นตัวเติมพวกนี้เล่นไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดสมมติจะจะเติมก็สามารถเล่นได้ แต่ถ้าเกิดสมมติเอาแบบสายฟรีสายเติมน้อยเอา S ครับผม ก็จะมีในส่วนเซนอิสึล่างเอ่อเข้าฌานปัสนีแบบปิดตานะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทันจิโร่ปานตะวัน แล้วก็หัวหน้าหน่วยสองคนนะครับ แล้วก็เคียวจูโร่แนะนำปั้นห้าตัวนี้ แต่ถ้าเกิดตัวถ้าไม่มีตัว S ตรงนี้ก็เอาตัว A ไปก็ได้แค่นั้นครับ แต่หมีก็ยังเปิดไม่ได้เลยนะ คือหมีรู้สึกว่ามันเปิดค่อนข้างยากครับ คือเอาง่ายๆตัวตัว S มันคือตัว เอส พี ตัว เอส พี ก็เหมือนพวกเคียวจูโร่อย่างเงี้ย เอ่อจะเล่นเกมนี้ได้อย่างไรต้องเปิดตั้งแต่ สอง ตัวซ้ำขึ้นไปถึงจะถึงจะอัพขั้นได้ ถ้าไม่ได้ก็ใช้ตัว tier A ก็ได้อย่างเงี้ย อย่างเอ่อทันจิโร่เวอร์ชันน้ำปานปานปานน้ำนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว A จะเป็นปานตะวันมันเปิด เอส พี ยาก เนี่ยตัวที่หมีใช้ก็ทันจิโร่น้ำเอาเนซุโกะตัวนี้นะครับร่างเด็ก แต่ถ้าเป็นร่างโตมันจะอยู่ เอส เอส นะ แล้วก็เซนิสึยังไม่เข้าปาน <laughs> ยังไม่เข้าปานอัศนี แล้วก็เคียวจูโร่ แล้วก็ตัวฮิวอย่างโยชิโร่แค่นี้ครับจบแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปขออนุญาตไปรีวิวทีมครับ ตอนนี้อยู่ หกสิบสาม แต่ไม่ติดเติดอะไรเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ ภาพสวย เอฟเฟกต์ดี ทุกอย่างดีหมดเลยครับ สนุกนะ น่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูรที่แบบดีต้นๆของ เห็นนะ โอ้โห ดูท่าเซนิสึฟันเดี๋ยวเด้งไป นี่ครับ ปานโตเออ ปานเพิง พายุ โขมระหำแรงมากของเคียวจูโร่ คือปล่อยปานเพลิงทีเดียวนี่คือแบบหายไปทั้งตี้อ่ะ ของทันจิโร่ตัวปานปานน้ำก็ใช้ได้อยู่นะมันมีเด้งเลือดด้วยครับใช้ได้อยู่ เอาไปปานเพิงพายุโหมแล้วนำโอ้โหเป็นไงหายครับบอกเลย ก็สายฟรีก็ปั้นทีมตามหมีก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเออไม่มีตัว เอส พี ที่เป็นตัว tier S ต้องอย่างต่ำถ้าจะเล่นต้องซ้ำสองตัวนะถ้าสองไม่ไม่สองตัวเล่นไม่ได้นะมันก็เล่นได้แหละแต่มันไปต่อไม่ได้นะเออ ปานเพิงนี่ของทันจิโร่เป็นปานตะเออปานน้ำนะครับ ตัว A นะถ้าเกิดเป็นตัว ตัว tier S จะเป็นปานตะวันนะครับอ้าวเราเจอทันจิโร่ปานตะวันนี่ครับใส่ครับ มันทำง่ายด้วยแหละอืม ปานน้ำเวลาตีจะดูดเลือดนะที่มีเห็นนะมันมันเป็นแทงชั้นเยี่ยมเลยอ่ะนี่ โอ้โหสบายเลยครับเนี่ยทันจิโร่เวลามันใช้ปานปานวาลีเลือดเด้งรัวๆเลย เราก็ทำง่ายตัวมันเปิดออกง่ายนะครับก็อาจจะแบบทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปมีปานตะวันตัว tier เออตัว เอส พี ซ้ำสองตัวค่อยเล่นก็ได้ประมาณนี้นะครับ ปานเพิงพายุโหมแล้วนำหายครับบอกเลยทีเดียวหาย เอฟเฟกต์สวยมากนะตั้งแต่เล่นดาบพิฆาตอสูรมาเวอร์ชันนี้น่าจะแบบเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วแหละ เผื่อใครจะมาเล่นก็โหลดเล่นได้หมีก็กะจะเล่นยาวๆดูกระแสก่อนนะครับ ถือว่าสวยนะภาพหลายอย่างดี ดีกว่าภาคอื่นที่เล่นมาเอางี้ดีกว่า ดูเซนิสึเห็นไหมครับมันจะปานเอ่อปานอัศนีเข้าไปตุ๋ยก่อนเลย เนี่ยทันจิโร่เลือกปานเพลิงพายุโหมระหน่ำ อ่ะเดี๋ยวรีวิวอีกทางหนึ่งแล้วกันครับ สนุกนะถ้าได้เป็นขนาดพิฆาตอสูรที่หมีเล่นตอนนี้หมีว่าอันนี้เบอร์หนึ่งเลยสำหรับหมีนะ ภาพมันสวยเอฟเฟกต์สวยอะ โอ้เคียวจูโร่แม่งเท่ชิบหายปานเพลิงนี่ครับเจอลัสไฟเข้าไปแม่งเผาแรงมาก อ่ะก็เป็นการรีวิวเกมนะครับผมดาบพิฆาตอสูร Demon Ultimate City ตอนนี้เพิ่งเปิดนะดาวน์โหลดได้เลยตอนนี้มี save แค่ save ห้าใส่โค้ดเล่นได้เลยครับสนุกอยู่ ตัวสายฟรีก็ปั้นตัวตามหมีก็ได้ประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับอันนี้ตอนนี้อยู่ที่ด่านที่หกยี่สิบเอ็ดแต่ตอนนี้ผ่านยาวจะไปด่านสิบบวกก็ไม่ติดครับ เอ่อ ถ้าปั้นตัวตามหมีมันง่ายเห็นไหมเนี่ยทันจิโร่หมีไปสี่ดาวแดงแล้วเห็นไหมตัวมันซ้ำทำง่ายมากครับ แล้วตัวมันแบบยืนได้นานกว่าเยอะอะเออเนี่ย ประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ